สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับผมจตุพรสุวรรณรัตน์และอาจารย์วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ดูเหมือนว่าเรื่องของการบ้านการเมืองคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ ที่ถือว่าเมื่อวานนี้ทางด้านรัฐบาลและกกต
ครับ
ได้หารือกันและก็มีมติอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่ารัฐบาลยังคงยืนยันที่จะให้เดินหน้าสู่การเลือกตั้งต่อไปแม้ว่ากกตเขาจะบอกว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่ยังมีปัญหาอยู่โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงในพื้นที่ภาคใต้ต่างๆที่ถือว่าณขณะนี้ไม่สามารถนำบัตรเลือกตั้งที่ถูกกักไว้ที่ไปรษณีย์ชุมพร
ครับ ครับ อืมโดนกักไว้ที่ไปรษณีย์
หาดใหญ่ ครับ
นะที่ทุ่งสงหรือไงเนี่ยสักอย่างนะครับ
ใช่ครับ
ภาคใต้เนี่ยทำให้ส่ง บัตรเลือกตั้งไปไม่ได้
อ่าใช่
อย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะมีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร ถึงแม้จะมีการ
อืม
ยิงกันมีระบงระเบิดก็ตามเนี่ยนะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ใช่ครับ
เฉพาะที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งก็จะมีภาคใต้ในบางจังหวัด และยังมีที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
ซึ่งเกิดเหตุการณ์ไป ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ระหว่างที่มีการเจรจากันนะ ระหว่างกกตกับรัฐบาล ก็มีมวลชนเนี่ยไปปิดล้อมที่สโมสรทหารบกด้วย
อืมใช่ครับก็มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นแต่ว่าในระหว่างการเจรจาก็ถือว่าบรรยากาศการพูดคุยของทางด้านนายกรัฐมนตรีและก็ประธานกกตรวมถึงหลายๆฝ่ายก็มีการนำเหตุผลมาพูดถึงกันในฝากฝั่งของกกตเขาก็ยืนยันว่าถ้าเกิดจัดการเลือกตั้งต่อไปอาจจะเกิดความไม่คุ้มค่าโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นแต่ว่าฝากฝั่งรัฐบาล
อืม ครับ ครับ อืม
ยืนยันครับว่าจะพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่โดยเฉพาะส่งกำลังทหารและตำรวจเนี่ยไปดูแลความปลอดภัยตามหน่วยต่างๆ
ใช่ ครับ แล้วก็รัฐบาลก็มีเงื่อนไขก็คือว่ามันกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมาย
ครับ
ยังหาทางออกในเรื่องของข้อกฎหมายไม่ได้
อืม
ถึงแม้ว่าศาลจะพิพากษาไว้ว่าจะวินิจฉัยไว้ว่านะ
ครับ
ว่าสามารถเลื่อนได้ก็ตาม แต่ ไปตรวจสอบดูอีกทีโดยนักกฎหมายทั้งหลายทั้งแหล่นะครับรวมทั้งเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วด้วย
ครับ
ก็บอกว่ายังไม่สามารถจะเลื่อนได้
อ่าใช่ครับ
คือเลื่อนได้เหมือนกันเลื่อนได้สองสามวัน ไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อนกันสองสามเดือนหรือสี่ห้าเดือนซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม ครับ คือเป็นการเลื่อนตามกรอบของกฎหมายครับเป็นการเลื่อนตามกรอบในการพิจารณาที่มีการกำหนดไว้นั่นคือ
ครับ กรอบหกสิบวันใช่
การต้องการจัดการเลือกตั้งภายในสี่สิบห้า ไม่เกิน หกสิบ วันแต่เรื่องทั้งหมดนะครับทางด้านรัฐบาลก็มีการสอบถามไปยังกกตในที่ประชุมด้วยนะครับถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกรณีเรื่องของคำถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
ที่ทางด้านรัฐบาลเนี่ยเขาก็ถามไปอย่างเช่นกรณีเรื่องของเงินที่จ่ายไปใครจะรับผิดชอบ
ครับ อืม ใช่
โดยเฉพาะการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
ใช่ เพราะจ่ายไปเยอะเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นในวิธีการที่ถูกต้องคือทำให้เสร็จ เสร็จในระดับหนึ่งก็คือว่าในช่วงวันที่สองถ้ามีปัญหาตรงไหนเลือกไม่ได้จริงๆ ก็สามารถทำได้
อืม
ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ใช่ครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีคำถามห้าข้อนะครับถามไปยังกกตว่า หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นจากการจัดการเลือกตั้งเกือบ สองพัน ล้านบาทเนี่ย
ครับ
กกตพร้อมที่จะเป็นผู้รับผิดชอบหรือไม่
อืม
และสองนะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพร้อมยอมรับค่าใช้จ่ายที่เสียหายไปแล้วหรือไม่
ครับ อืม
สามกลุ่มกปปสจะยุติการชุมนุมหรือไม่
ครับ
สี่ พรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาลงสมัครลงรับสมัครเลือกตั้งหรือไม่
ครับ
และห้ากกตและหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง จะให้คำยืนยันได้หรือไม่ว่าหากรัฐบาลตามพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่แล้วจะไม่มีข้อกฎหมายใดเอาผิดย้อนหลังกับนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนี้อีกเหมือนที่หลายกรณีที่ผ่านมาเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ ใช่ เพราะฉะนั้น
ก็เลย กลายเป็นคำถามตอนนี้ฮะ
กกตก็เลยตกใจเหมือนกันว่า
อ่า
ไม่ใช่แค่รัฐบาลผิดนะ
ครับ
กกตก็โดนด้วย
ครับ
แถมยังมีพรรคการเมืองอื่นๆพรรคเล็กพรรคน้อยเขาจะรุมกันฟ้องทั้งรัฐบาลและกกต
อืม ครับ
สุดท้ายปลายทางจริงๆกกตทั้งห้าคนและรัฐบาลก็ตกลงใจกันว่าไหนๆก็ไหนๆวันที่สองกุมภาพันธ์เดินหน้าเลือกตั้ง
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านคุณพงเทพเทพกาญจนาก็ออกมาแถลงข่าวพร้อมกับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรกับการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแต่ดูเหมือนว่าวันนี้ทางด้านคุณสมชัย
ครับ ครับ
ในฐานะกกตหนึ่งท่าน
อืม
ออกมาโพสต์ข้อความตำหนินายกรัฐมนตรีว่าดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรียังนิ่งเฉยต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นยังนิ่งเฉยต่อการทำงานการไม่เลื่อนวันเลือกตั้ง
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดเราลองย้อนกลับไปดูเนี่ยรัฐบาลก็พยายามจะบอกของกกตเสมอว่าพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกพร้อมที่จะสนับสนุน
อืม คือ คือนิ่งเฉยต่อการเลื่อนการเลือกตั้ง
อืม
แต่กกตเนี่ยไม่ควรจะนิ่งเฉยต่อการเลือกตั้ง
อ่า
และไม่ควรที่จะเลื่อนไปเรื่อยๆโดยไม่มีเหตุผลว่าเลื่อนแล้วจะสงบหรือสันติหรือไม่
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ จะต้องเลือกตั้งให้ได้วันที่สองก่อน
อืม
เมื่อเลือกตั้งไม่ได้ตรงไหน ก็ต่ออายุเฉพาะส่วนที่เลือกไม่ได้
ครับ
ก็ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อม ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันเรื่องง่ายๆนะ เรื่องถ้าเป็นคณิตศาสตร์เนี่ย ก็คือเราทำได้ เก้าสิบ ส่วนก่อน ก็ทำไปสิ ส่วนใหญ่ทำเรียบร้อย เหลือส่วนเล็กๆที่ทำไม่ได้ เพราะมันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ก็เคลียร์ที่ปัญหานั้นนะครับ อย่างเช่นปัญหาเกิดจากมวลมหาประชาชนของคุณสุเทพไปกันนู่นกันนี่ไปกันบล็อกนั่นบล็อกนี่เยอะแยะไปหมด
อืม ครับ
ก็ดำเนินการตามกฎหมายตามอรรถคดี ซึ่งมีอายุความสิบปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วยังไงเมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าระหว่างที่รัฐบาลเจรจากับกกต.ก็มีเรื่องเกิดขึ้นอีกแล้ว โดยการที่มีประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยเดินหน้าเข้าไป
อ่า ครับ
นะไป ปิดอะไรไปล้อมนะครับสโมสรกองทัพบกนะซึ่งเมื่อวานนี้ก็อยู่ตรงข้ามช่องสิบเอ็ดนี่เองนะ
ใช่ครับ
อยู่ตรงข้ามกันนะ
เมื่อวานนี้ก็ถือว่ามีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อทางด้านกลุ่มกปปสนำโดยคุณลูกหมีหรือว่านายจุม
ครับ อืม ชุมพลจุลไสย
ชัยรวมถึงทางด้านนายพุทธิพงษ์บุญการก็ถือว่าเป็นสองคู่หู
ครับ พุทธิพงศ์บรรณการ ครับ
ที่พามวลชนไปปิดล้อมบริเวณด้านหน้าเช่นเดียวกัน
อืม ครับตอนนี้ไปล้อมที่ไหนก็จะเป็นกลุ่มสองคนนี้แล้วก็เราก็มีภาพ Exclusive เหมือนกันนะ
ใช่ครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นเมื่อ
ครับ ครับ
มีการตะโกนมาจากกลุ่มผู้ชุมนุมว่า
อืม
เอ๊ะเจอคนร้าย
เจอคนร้าย
เจอคนที่เข้ามาก่อความวุ่นวายในพื้นที่การชุมนุม
ครับ ครับ
จนท้ายที่สุดเราตอนแรกก็เข้าใจกันว่ามันเป็นคนร้ายมาซุ่มโจมตีเป็นมือที่สามหรือเปล่า
อืม ครับ
แต่พอย้อนกลับมาดูคลิปเหตุการณ์อย่างที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้ก็ดูเหมือนว่ากลับกลายเป็นเรื่องโอละพ่อ
ครับ
กลายเป็นเรื่องคนละหนังคนละม้วนที่มีการบอกกับมวลชนที่อยู่ณตอนนั้น
ครับกลายเป็นตำรวจที่เข้าไป
อืม
คุ้มครองผู้ชุมนุมได้ทำไปไปหาข่าวไปดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเพราะว่าเขาเกิดเรื่องไปหยกๆนี่เองเกิดเรื่องที่บางนา
ครับ
นะเกิดเรื่องที่บางนาที่บอกว่าตำรวจทำไมไม่ไปดูแลคุ้มครองประชาชนตำรวจก็ส่งคนไปคุ้มครองดูแลแต่ปลอมตัวเป็นนอกเครื่องแบบคือส่งหน่วยสายสืบสายสืบไปนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับก็ถือว่ามีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับคุณเอกนะครับที่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเพราะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามันมีข้อเท็จจริงที่ไม่ตรงกัน
ครับ ครับ อืม
ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียรวมถึงการพูดถึงกันของสังคมปัจจุบันด้วยนะครับว่า
ครับ และมีโทรทัศน์ช่องหนึ่งลงคลาดเคลื่อนด้วยไม่เหมือนกับข้อเท็จจริงซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะเชิญตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์มาเล่าเรื่องจริงๆให้เราฟังด้วย
อ่า ครับ ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณเอกเลยนะครับตอนนี้คุณเอกอยู่ในสายแล้วนะครับคุณเอกสวัสดีครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสรุปเหตุการณ์เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นที่นั่นฮะ
อ๋อ พอดีผมผมผมถ่ายภาพได้นะครับ เพราะว่าพอดีผมเดินสวนกับนายดาบตำรวจนะครับ
ครับ
แต่ตอนแรกผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นตำรวจนะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือเดินสวนกันบนสะพานลอย แล้วก็มีผู้หญิงท่านหนึ่งตะโกนบอกว่า เขามีปืนเขามีปืน กาดก็เลยวิ่งตามมาครับ
ครับ
พี่ดาบตำรวจก็เลยเดินลงสะพานลอย
อ๋อ
แล้วก็รีบเดินลงนะครับ ก็คือมือแกก็พยายามแบบว่ากุมปืนเอาไว้อะครับ
ครับ
แต่ว่าก็เดินสวนกับผมแล้วเดินลงไปจากสะพานลอย หลังจากนั้นพอผมได้ยิงผู้หญิงคนนั้นพูดบอกว่าเขามีปืนมีปืน ผมก็รีบหันกลับไปถ่าย
ครับ
ครับ
ก็ได้ภาพอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเขาลงไปปุ๊บกาดคนแรกก็เข้าตะครุบตัว แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัดนะครับ
อืมครับแสดงว่าดาบตำรวจนายนี้ตอนแรกเดินอยู่บนสะพานลอยปกติ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็มีกาดเดินตามหลังมาประมาณสักสี่ห้าคนนะครับ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้มีอากัปกิริยาที่จะมาทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมเลยเหรอฮะหรือว่ายังไง
ก็ก็คือแกเดินมาก็เดินสวนกับผมปกติครับ แต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะสะกิดผมบอกว่า สื่อมวลชนถ่ายเลยถ่ายเลยเขามีปืนเขามีปืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
อ้าวเหรอฮะ
พอเสียงเสียงคำนี้พูดขึ้นมาก็คือกาดก็รีบวิ่งเข้ามาหาเขาเลยครับ
อ่าแสดงว่ากลุ่ม
แล้วครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมรู้ว่า คนคนนี้นายตำรวจนายนี้มีปืน
ครับ
แล้วตำรวจคนนี้พยายามวิ่งหนีแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับก็คือลงไปถึงสะพานลอยด้านล่างก็โดนกาดอีกคนนึงนะครับที่ตะครุบอะครับตะครุบเสร็จแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด
ครับ อืม
แล้วก็โดนคนที่ขยเยกขยเยกเห็นไหมครับในภาพอะครับ
ครับ
ที่ใส่เสื้อสีครีมอะครับที่ที่ขยเยกขยเยกอะครับ
เพราะฉะนั้นบาดเจ็บอยู่แค่คนเดียวใช่ไหมครับไม่ได้สองคน
อ๋อ
ใช่ครับเท่าที่เห็นนะครับเท่าที่ผมถ่ายภาพอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าถ้าถ้าถามว่าแทบจะไม่มีสื่ออื่นอยู่เลยครับตรงนั้นเพราะว่าเขาอยู่ฝั่งนู้นกันหมด
ดังที่ข่าว ครับ
มันเป็นความบังเอิญมากกว่าที่ผมไปทานกาแฟที่
ครับ
ที่ เอ็น บี ที แล้วเดินขึ้นสะพานลอยมา
อืมแล้วผู้ที่บาดเจ็บนะครับโดนยิงเข้าที่ไหนครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าผมผมผมจับภาพอยู่บนสะพานลอยครับ
ครับ
อืมอืม
ครับแต่ก็เห็นเขาขยเยกขยเยกที่ขา
เหตุการณ์ที่
เอาเพราะนั้นน่าจะโดนยิงที่ขามากกว่า
ผมก็ไม่แน่ใจว่าโดน
ครับ
ใช่ครับก็เห็นเห็นด้วยภาพอะครับว่าที่ภาพหลัง
ครับ
ครับ
จากนั้นก็เป็นการลุมประชาทัณฑ์ของมวลมวลมหาประชาชนตลอดเลยครับ
อืม
ครับเหตุการณ์ที่คุณเอกเห็นในระหว่างการบันทึกภาพที่เกิดการชุลมุนกันตอนนั้นคือเป็นเป็นการชุลมุนที่แบบยื้อแย่งชิงกันหรือว่า
ครับ
มีการพยายามที่ทำทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมฮะ
เอ่อคือคือตอนที่ผมเห็นเนี่ยคือว่าถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าในความเข้าใจของผมถ้าสมมติว่าในดาบเขาตั้งใจจะยิงจริงถ้าเป็นผม
ครับ
ถ้าผมถ้าผมเป็นมือปืนผมยิงแล้วผมยิงก่อนแล้วไม่ต้องรอให้มาตะครุบตัวครับ
อืม ครับ
อ๋อ
ผมยิงทั้งหน้าทั้งหลังคือหมดแม็กนี่ก็คือไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมฮะถูกไหมฮะ
ครับ
อ่า
อย่างนั้นแสดงว่าตำรวจไม่ได้ยิงไงครับ
ถ้าถ้าพูดกันอย่างตามหลักความจริงตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
ครับ อืม
ครับคุณเอกครับตอนนี้แสดงว่าตำรวจไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงปืนอะไรเลยเพียงแต่ว่าปืนอาจจะลั่นไปโดนหรือเปล่า
ครับ เอ่ออันนี้อันนี้ต้องดูกันที่ภาพดีกว่าผมไม่ขอพูดตรงนี้ดีกว่าครับ
ครับ
อืมอืม
ครับ
พอหลังจากนั้นก็คือเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดใช่ไหมคุณเอก
ใช่ใช่ครับแล้วก็อาอาจจะมีสื่ออื่นเข้าใจผิดเพราะว่ามันมีเสียงปั้งขึ้นมาอีกหนึ่งปั้ง
ครับ
อ่า
ก็คือมีมีการทุบรถกันอยู่ข้างล่างอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นรถฟอร์จูเนอร์เขาวิ่งผ่านมาแล้วก็คือผมถ่ายไม่ทันไงเพราะเพราะตอนนั้นผมมุ่งจะถ่ายตอนคนถูกโดนทำร้ายอยู่
ครับ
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 ถ้าถ้าผมถ่ายภาพนั้นทันก็จะเห็นครับเพราะว่าเขาทุบรถฟอร์จูเนอร์เขาคิดว่ามาด้วยกัน
ครับ เอ้า
อ๋อ
ก็คือเสียงปั้งอีกปั้งหนึ่งคือเป็นการทุบรถไม่ใช่เสียงปืนที่ดังขึ้น
ใช่แล้วก็มีปั้งอีกปั้งหนึ่งด้วยครับเพราะว่ารถชนกันตรงนั้น
เอามีรถชนกันอีกทีหนึ่งก็สามปั้งเลยคราวนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อ่าแสดงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่ที่คุณเอกเท่าที่คุณเอกเห็นคือมีผู้บาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวคือคนที่กระเดินกระเพก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
คือผมพูดแบบถูกต้องแล้วก็เป็นกลางเลยนะครับเพราะว่าผมทำสื่อผมก็อยากทำแบบเป็นกลางอะครับ
ครับ ครับ
ครับครับ
ในช่วงที่เห็นเขารุมรุมทำร้ายเนี่ยนะครับ
ครับ
ผู้ชุมนุมกี่คนครับที่มารุมทำร้ายประมาณ
โอ้ โหผมว่าผมว่านับไม่ถ้วนน่ะน่าจะเกินสามสิบขึ้นไปอะครับ
ครับ โอ้สามสิบคน เข้ามารุมคนคนเดียว
ใช่ครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ย ทางกาดกับทางร่วมกตัญญูเนี่ยครับมามาแหวกออกแล้วก็แล้วก็หิ้วตัว
ครับ
ในดาบคนนี้ออกไปครับ
ครับเมื่อวานนี้มีการรายงานจากสื่อบางสำนักโดยเฉพาะสื่อที่อยู่ฝากฝั่งของกลุ่มกปปสเขาบอกว่ามีการซุ่มยิงจากข้างนอกมีการซุ่มยิงจากคนร้ายเข้ามาในพื้นที่ที่มีการชุมนุมอยู่ถ้าที่คุณเอกสังเกตการอยู่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
เออไม่ใช่ครับผมถามว่าถ้าสมมติว่าเขายิงตั้งแต่ทีแรกเนี่ย
ครับ
ผมว่าในดาบคนนี้เขาเขาเขาจะต้องเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับจริงๆแล้วเขาอยู่ฝั่งเดียวกับสโมสรทหารบกเลย
ครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเขายิงนะตอนนั้นเนี่ย ถ้าเขายิงนะตอนนั้นผมว่าเขาโดนรุมประชาทัณฑ์ตั้งแต่ฝั่งนู้นแล้ว
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
อืม
นี่คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วอีกต่างหาก
ใช่ครับใช่ครับแกเดินแกเดินสวนกับผมบนสะพานลอยแล้ว
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดมาว่าเขามีปืนสื่อถ่ายเลยเขามีปืนผมก็ไม่กล้าถ่ายผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครผมก็ไม่ไม่กล้าถ่ายหน้าเขานะครับพูดตรงๆเลย
อ่า อ๋อแสดงว่าจังหวะเดินสวนคือดาบนายนั้นเดินกลับมาจากฝั่งของสโมสรกองทัพบกจะกลับมาฝั่งของเอ็น
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
บีทีใช่ไหมฮะ อืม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 
ใช่ครับ
อืม
ครับครับครับ
ครับก็น่าจะชัดเจนนะ
ถ้าดูถ้าดูในภาพก็จะมีแบบว่า
ครับ
คนใส่เสื้อสีฟ้านะครับที่ไปให้ข้อมูลกับข่าวว่า ผมเป็นคนล็อกตัวเองผมอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือไม่ใช่แล้ว
อ่า
อ๋อ
คือคือเขาให้ข้อมูลผิดแล้วเพราะว่าตัวเขาเองถ้าดูจากในภาพเนี่ยเขายังยืนอยู่บนสะพานลอยเลยด้วยซ้ำตอนที่
ครับ
อ๋อ
ในดาบโดนล็อกตัวเนี่ย
ครับคนรอบตัวจริงๆก็คือเป็นเป็นการ์ดของกลุ่มผู้ชุมนุม
ใช่ครับใช่ครับคนใส่เสื้อสีครีมอะครับที่ที่โดนยิงโดนปืนลั่นใส่หรือว่าอะไรเนี่ยสักอย่างเลยครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคฮะ
ครับ
ได้ครับคุณเอกขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณเอกครับนั่นก็เป็นรายงานจากคุณเอกนามสมมุตินะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวอิสระ
ครับผม
ใช่ครับก็ถือว่าอยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันกับนายตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงความรู้สึกที่ไปทำงานเมื่อวานนี้จะรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
นะครับ